โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาปเรสมาทุเปกโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคคาตา พหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัต โสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันสปังคิราเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวา มุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทา ชาติเครัญเยนาภิปีริโตจุนทัตเทเรนตัญเยวพนาเปตวานสาทรังสัมโม จาพาธาตัมหาบุทธาสิทานโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเต พทาปหินาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมาคาหัตกิเรสาวปัตตา ติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา